หกเท่าแล้วค่ะหกเท่า เจ็ดหกแล้วนะคะเจ็ดลูกหกลูกเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับทีมต้นนะคะสู้ค่ะนะคะอีกทีมก็สู้ๆนะคะ เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะเอาแล้วยืนไม่ได้นะคะยืนไม่ได้ค่ะ กรรมการบอกว่าฟาวนะคะทุกคนเครียดมากเลยค่ะกรรมการบอกว่าโอเคใจเย็นนะคะใจเย็นค่ะใจเย็น เดี๋ยวนะคะ มันมันยังไม่ครบนะคะจริงๆแล้วมันยังไม่ครบนะ ตะกี้ต้องเป็นเจ็ดหกนะคะตะกี้เพราะว่ายังส่งลูกไม่ครบสามครั้งนะคะ ทีมที่ชนะนะคะ ทีมต้นนะคะชนะไปแล้วค่ะ โอเคค่ะโอเคนะคะ เอาล่ะเอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการสรุปคะแนนของแต่ละทีมอีกครั้งให้นะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะสำหรับผลคะแนนรวมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะให้ทุกๆคนนะคะไปอาบน้ำนะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปทานข้าวกันนะคะตอนเย็นที่ร้านอาหารนะคะซีฟู้ดแล้วก็ร้านอาหารพื้นเมืองของ Krabi นะคะชื่อร้านเออวังทรายนะคะ
กระเป๋าห้องไหนเกินเอามาคืนด้วยนะคะน้องปอง
เราจะมาพร้อมกันที่ล็อบบี้นะคะเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแล้วก็ห้องไหนที่กระเป๋าเกินไม่ใช่ของตัวเองรบกวนติดต่อเจ้าหน้าที่คืนให้ห้องอื่นด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะรวมคะแนนนะคะ ผลรวมคะแนนนะคะ สักครู่นะคะผลรวมคะแนน
ตุ้ย เอาไหม
ค่ะ อ้าวผลรวมคะแนนมาแล้วนะคะฟังกันให้ดีนะคะที่หนึ่งนะคะต้นสามสิบสามคะแนน ที่สองนัททิวสามสิบสามเท่ากันเท่ากันนะคะไม่ได้เป็นที่หนึ่งที่สองเท่ากันนะต้นกับนัททิว
ทีมเมื่อกี้ ทีมที่แข่งกันเมื่อกี้
กับต้นนะคะต้นกับนัททิวนะคะสามสิบสามคะแนนเท่ากันนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ทีมที่สามนะคะ ทีมพี่ตุ้ยสามสิบสองคะแนน ทีมที่สี่เป็นทีมพี่บอยนะคะยี่สิบ ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปทีมพี่นัทนะคะ ยี่สิบเจ็ดคะแนนมิวสิกยี่สิบห้าและตี๋ยี่สิบสามคะแนนค่ะ พบกันที่ล็อบบี้เวลาห้าโมงครึ่งนะคะ
เนื่องจากตั้นกับนัททิวคะแนนเท่ากันนะครับแต่ให้ตั้นชนะเพราะว่าเมื่อกี้แมตช์พิเศษทีมตั้นชนะไป ก็เลยได้เป็นคะแนนนำที่หนึ่งนะฮะ
เออพี่ช่วยประกาศว่าเอออย่าลืมของตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
และสำหรับช่วงนี้นะครับอย่าลืมนะครับสัมภาระนะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะครับกระเป๋าตังค์นะครับแหวนเหมือนที่ถอดไว้ เออเจออีกทีนะครับ หกโมงนะครับเจอที่ล็อบบี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาเจอที่ล็อบบี้นะหกโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะครับ ผมเรียนขอนะครับดีๆนะครับ หกโมงครับหกโมงเย็นนะครับเจอ
โอ้ยน้องมันเหี่ยวไม่เหี่ยว
แจ็คใจการ์ดอยู่พี่ป่ะ แม่กลายเป็นจิงโจ้แล้ว
ตุ้ยหันมาแอคทางหน่อยดิเอาพี่นูถ่าย ตาเริ่มแดงแล้วอ่ะ แช่ในน้ำเป็น สองสามชั่วโมง
แล้วนี่ก็จบทริปกิจกรรมทางน้ำครับ
อยู่ตาดิ แดงละ
ไปทานข้าวกันตอนเย็นครับเดี๋ยวเจอครับ
ครับบ๊ายบาย
โซมมากเลย
มันเปื่อยแล้วอยู่ในน้ำตั้งหลายรอบ